สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28 Channel นะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Last Island of Survival นะครับ ครับตอนนี้ก็มาลงเซิร์ฟใหม่เลยนะครับ และตอนนี้ก็สร้าง clan แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะมาร่วมอยู่ clan ด้วยกันก็สามารถขอเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ขอให้คอมเมนต์ชื่อไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะรับ คือตอนนี้มัน clan มันจุได้แค่ 10 คนนะครับ ก็อาจจะขอคนที่ on บ่อยๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ clan นะครับ ขอมาได้เลย ครับ แล้วตอนนี้ก็มาลงเล่นเซิร์ฟใหม่ก็คือชวนน้องๆใน clan มาเล่นด้วยนะครับ ก็คือน้องเขาก็ติดตามแล้วก็อยากเล่นด้วยนะครับ ก็คือผมก็อยากชวนมาทุกคนนะครับ แต่บางทีผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง clan นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไงก็สามารถแนะนำผมได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเวลาที่เราจะตี้กันเนี่ยแล้วก็ถ้าหากว่ามี clan ด้วยเนี่ยเราสามารถอยู่บ้านเดียวกันได้ไหมอันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะครับโอเค วันนี้ก็มาลงเซิร์ฟใหม่นะครับ แต่ก็เป็นเซิร์ฟที่เปิดมาแล้ว 1 วันนะครับ วันนี้ก็เข้าวันที่ 2 แล้ว คือแบบว่ามีคนเขาขายปืนอะไรกันเต็มแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยววิ่งไปที่บ้านที่เพื่อนสร้างไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็เข้าตามมาทีหลังแล้ว อันนี้น้องเคก็มาสร้างบ้านไว้ก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยย้ายใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้มากันหลายคนนะครับ อาจจะต้องขยายทำเลใหม่นะครับ เพราะว่าที่น้องเคสร้างเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างจะตีนเขานะครับ อาจจะไปหาที่เรียบๆสร้างใหม่นะครับโอเค ยังไงก็ต้องเรียนหาหนามก่อนนะครับ เพราะว่าการโปรนะฮะ เพราะเซิร์ฟใหม่พวกนี้ก็โปรค่อนข้างจะเยอะนะครับ โอเค แล้วตอนนี้น้องได้ปืนแล้วนะครับ อันนี้ก็คือน้องนายนะครับ ก็คือเขาได้ปืนมานะครับ เขาว่าเขาไปยิง เหมือนว่ามันโดนน้องโดนไล่ยิงแล้วเหมือนเขายิงไม่โดนแล้วน้องน่าจะสวนได้นะครับ ก็คือได้ปืนเดี๋ยวผมจะวิ่งกลับไปเลี้ยงก่อนนะครับ โอเค ครับ อันนี้ก็เป็นปืนกระบอกแรกของบ้านเรานะครับ อันนี้น้องนายก็ได้มานะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแถวนี้เขาใช้มีปืนกันเยอะแล้วอ่ะ แล้วก็มีปืนพวกฟาร์มัสอะไรขายกันเต็มเลยนะครับ เหมือนว่าตอนนี้เราอ่ะเข้ามาทีหลังนะครับ เหมือนว่าคนเขาค่อนข้างจะเริ่มไปไกลแล้วด้วย ต้องดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ โอเค ครับ และตอนนี้ก็พยายามแยกฟาร์มกันอยู่นะครับ ก็คือผมก็มาหาพวกอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาจจะหาพวกสูตรของพวกหนามนะครับ เพราะว่าคือต้องการสูตรหนามมากเลย เวลาที่เรามีสูตรหนามแล้วก็จะได้คราฟหนามแล้วก็เอาไปวางใต้พื้นบ้านได้นะครับ โอเค คือตอนนี้มาครบตี้แล้วนะครับ ก็คือมีพี่ๆมีเขามาช่วยมาเล่นด้วยนะครับ บอกเลยว่าขยันฟาร์มกันมากเลยนะครับ ตอนนี้แต่ละคนนี่ไปคนละทิศคนละทางเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัวฟาร์มหาหนามก่อนนะครับ ครับแล้วเซิร์ฟก่อนหน้านี้ก็เริ่มจะเงียบแล้วนะครับเหมือนว่าเขาจะเริ่มย้ายกันแล้วนะครับ ก็คือส่วนมากก็จะเป็นบ้านใหญ่นะครับก็คือไม่ค่อยมีใครออกมาไล่ยิงกันแล้วนะครับแล้วก็เห็นว่าน้องๆก็คือทักมาตลอดเลยนะครับบอกว่าอยากจะเล่นด้วยนะครับผมก็เลยวันนี้ผมว่างพอดีก็เลยอยากจะชวนน้องๆมาเล่นด้วยกันนะครับก็เลยหาเซิร์ฟอยู่นะครับก็คือส่วนมากแล้วมันก็จะเป็นเซิร์ฟที่เปิดแล้วส่วนอันที่เปิดของวันนี้มันไม่มีแผนเมืองนี้นะครับส่วนมากก็จะเป็น map รุ่งอรุณนะครับก็คือแบบมันหายากนะครับเวลาเราเล่นเวลาเราจะไป airdrop ทีคือแบบวิ่งไกลมากเลย ผมก็เลยอยากได้ map ที่แบบนี้นะครับ โอเคครับแล้วตอนนี้น้องเคก็ได้แปลนหนามแล้วนะครับได้สูตรหนามแล้วเดี๋ยวจะรีบเอาไป craft แล้วก็อาจจะวิ่งไปหาทำเลสร้างบ้านนะครับผมก็ตั้งใจจะไปสร้างที่เดิมนะครับก็คือท่าเรือนะครับ ก็คือมันมีจุดที่ผมสร้างอยู่ประจำนะครับมันค่อนข้างจะมีพื้นที่หน่อยนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันซิว่าจะมีใครสร้างหรือยังนะครับตรงนั้น แหมได้สูตรหนามแล้วก็ต้องตีหาไม้ไปคราฟหนามก่อนนะครับ โอเคผมก็เลือกที่จะสร้างตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็อาจจะวางหนามให้มันทั่วๆนะครับก็คือการสร้างบ้านของผมก็คือเป็น2x2ก่อนนะครับแล้วก็สร้างแบบง่ายๆเลยนะครับประมาณนี้เลยแล้วค่อยขยับขยายเอานะฮะแล้วก็เดี๋ยวรอให้น้องๆที่เขาชำนาญในการสร้างบ้านช่วยสร้างบ้านให้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็สร้างบ้านไม่ค่อยเก่งนะครับโอเคเดี๋ยวรอหนามก่อนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะใช้เวลานานเลยคือยิ่งเราวางหนามไว้เยอะๆมันก็สามารถวางทับได้บ้างนะครับถ้าหากว่าเจอโปรที่มันมุดมาเนี่ยมันก็อาจจะโดนหนามแล้วก็ตายได้นะฮะ ก็คือเป็นข้อดีถ้าเราวางไว้เยอะๆนะครับ โอเค นี่มีคนเขาไปไล่ฟางมันเต็มเลยนะครับ บอกเลยว่าขยันฟางเป็นจริงๆครับพวกนี้ คือเหมือนว่าผมอยากให้จริงๆอ่ะเกมมันน่าจะรับตี้ได้หลายๆคนนะครับหรือไม่ก็ถ้าหากว่า มีคนอยู่ในแคนเดียวกันเนี่ยสามารถมอบบิวให้หลายๆคนนะครับเพราะว่าอย่างเงี้ยอย่างบางคนเขาอยากเล่นกับเราเหมือนว่าอยากเล่นบิวเดียวกันอยากสามารถปรับแต่งบ้านเราได้แต่ก็ไม่สามารถทำได้เงี้ยผมก็อยากให้มันได้เหมือนกันก็คืออยากให้ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันอะไรประมาณนี้ครับยิ่งถ้าหากว่าลงเป็นตี้ลงเป็นแคนเนี่ยได้อยู่ตี้เดียวกันแบบว่าหลายๆคนก็น่าจะดีนะครับ แต่ก็ถ้าหากว่าเราไปเจอพวกที่เขาโซโล่หรือไม่ไงเราก็เหมือนว่าเราเอาเปรียบเขานะอาจจะต้องหาเซิร์ฟที่แบบว่าที่ clan เขาลงอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเป็นนะครับก็คือก็ลองมาลองดูนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเล่นกันแบบไหนนะครับแบบว่าเป็น clan เนี่ย แต่รู้แค่ประมาณว่าคือแบบถ้าเราอยู่เราก็สามารถมองเห็นคนใน clan แล้วก็แต่ก็สามารถยิงด้วยกันได้แค่นี้นะครับส่วนอย่างอื่นผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจก็ยังเดี๋ยวอาจจะต้องหาเวลาศึกษาอีกสักหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวอาจจะสร้าง Discord นะครับ ถ้าเพื่อนๆมาอยู่แคนเดียวกันก็อาจจะได้คุยในกันใน Discord ด้วยนะฮะ โอเค เหมือนว่าน้องกำลังจะบวกจะไฟกันอยู่เลยนะครับ เจอแก๊งลูกซองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมรีบสร้างบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะไปรีบย้ายของนะครับ ก็คือที่น้องเคสร้างบ้านไว้เนี่ย อาจจะไปย้ายของมานะฮะ ไม่รู้น้องโดนลูกซองไล่ยิงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรารีบสร้างบ้านก่อนแล้วกันนะครับ ให้เขาไปฟาร์มกันก่อน โอเค ตอนนี้ผมก็วางหนามค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รีบสร้างเลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวสร้างแค่ประมาณนี้ไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวให้น้องมาช่วยต่อเติมให้นะครับ โอเคครับ เหมือนตอนนี้น้องกำลังโดนไล่ล่าอยู่นะครับ ก็คือว่าเขาแยกกันฟาร์มอยู่นะครับ นี่โดนตีตายแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะมาช่วยหน่อยครับ ก็คือว่าเอาปืนกลมาด้วยครับ แต่ว่ามีลูกกระสุนแค่10ลูกนะครับ โอเค ดูที่จะทันไหมครับ เขากำลังไฟกันอยู่ โอเค ร่วงแล้ว โอ้ย ยังไม่ทันได้ใช้ปืนเลยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเอาทิ้งปืนให้น้องนะครับ ให้น้องเอาปืนไปใช้ มีลูกกระสุนอยู่10ลูก ไม่มีลูกกระสุนนะครับ โอเค รีบมานะครับ ยังไม่ทันได้ครับลูกกระสุนเลย โอเค เดี๋ยววิ่งกลับไปบ้านนะครับ ให้เขาไปตกแต่งบ้านให้กัน ครับ แล้วตอนนี้เหมือนว่า <laughs> น้องจะโดนไล่ฆ่ากันใหญ่เลยครับ บอกเลยว่าแถวนี้นี่โคตรเดือดเลยนะครับ ก็คือแบบเดี๋ยวนี้เขามีพวกฟาร์มัสกันแล้วนะฮะ แล้วก็พวกปืนกึ่งอ่ะยังแรงเลยนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เนี่ยดูแต่ละคนโดนยิงกันละ โดนปืนฟาร์มัสยิงนะครับ แล้วคือเราเพิ่งลงเซิร์ฟกันวันแรกนะครับ แล้วเซิร์ฟมันค่อนข้างไปไวนะครับ เหมือนว่านี่วันที่2เขาก็มีปืนมีชุดใช้มีชุดแน่นๆกันแล้วอ่ะ ต้องรอดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ในการลงเซิร์ฟวันนี้ว่าเราค่อนข้างจะล่าช้าไปนะครับ ปกติแล้วผมอาจจะลงช้าอยู่ประมาณครึ่งวันอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างทิ้งระยะเป็นวันเลย แล้วของมันค่อนข้างจะไปไกลเลย คือแบบว่าเราเปิดเข้ามาในเซิร์ฟเนี่ยเหมือนว่ามีคนเขาตั้งขายปืนกันเพียบเลยนะครับพวกปืนมาฟาร์มาสพวกเฮ้ย เรียบร้อย ผมโดนปืนกึ่งยิงนะฮะ โอ้โห เข้าบ้านได้ไหมเนี่ย เรียบร้อย ของตกเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะขนของจากบ้านหลังนี้ไปที่บ้านหลังนู้นสักหน่อยนะครับ ก็คือตอนนี้บ้านหลังนี้ก็คือน้องเคมาสร้างแล้วก็ฟาร์มไว้ก่อนนะครับ แล้วผมก็อาจจะค่อยๆทยอยขนไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็มีโต๊ะระดับกลางแล้วด้วย โอเค เอาพวกแร่เอาพวกอะไรไปด้วยนะครับ ครับ อันนี้ผมก็ยกกล่องมาเลยนะครับ ก็คือมีในกล่องก็มีพวกของใช้นะครับ เหมือนรู้สึกว่าผมจะลืมเอาแร่ใส่กล่องหรือเปล่า โห ถ้าลืมเอาแร่ใส่กล่องนี้ถ้าโดนยิงนี่เรียบร้อยเลยนะครับ ผมว่าชัวร์เลย ผมไม่ได้เอาแร่ใส่กล่องแน่เลย แร่อยู่ในตัวแน่เลย ไม่รู้ว่าหน้าบ้านเรายังมีคนดักอยู่หรือเปล่าด้วยนะฮะ ยังไงดี เดี๋ยวบอกให้น้องรอเปิดประตูแล้วกันนะครับ คือไม่แน่ใจอะว่าเอาของใส่ในกล่องหรือเปล่านะฮะ โอ้ ถ้าโดนยิงนี่เรียบร้อยเลยนะครับ ของตกแน่นอน เฮ้ย เหมือนมีคนอยู่อีก กำ เอาไงดี เฮ้ย มันเห็นเราแล้วอะ โอ้ เรียบร้อย โอ้ ของตก จบเลย พลาดเลยอ่ะ ผมไม่ได้เอาแร่ใส่กล่องอ่ะ กำ แต่ว่ากล่องยังกลับมานะครับ แต่ว่าของที่อยู่ในตัวเราตกหมดเลย จบเลย เฮ้ย พลาดเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ย้ายพวกของที่อยู่ในบ้านนู้นมาเกือบจะหมดแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ให้ทีมงานเขาสร้างบ้านอยู่นะครับ บอกเลยว่าตอนนี้เขาทำงานกันแบบขมักเขม้นเลยนะครับ แล้วผมก็ แทบไม่ได้ทำอะไรครับ ยืนดูเฉยๆนะครับ บอกเลยว่าทำบ้านกันเก่งอยู่นะครับ ทีมงานชุดนี้ แล้วชั่วโมงแต่ละคนนี่คือแบบ 200-300 400-500 เลยนะครับ เดี๋ยวเราขอเป็นผู้ดูนะครับ อาจจะจำแท็กติกเผื่อได้เอาไปใช้ในการสร้างบ้านนะครับ ดูซิว่าเขาทำแบบไหนนะครับ ให้อันนี้เป็นพวกมืออาชีพแล้วกัน <laughs> ไม่รู้เล่นอะไรกันนะครับเนี่ย โอเค เอายังไง <laughs> เอาตู้เย็นหายแล้ว เดี๋ยวเราดูอย่างห่างๆแล้วกันนะครับ โอเค เอากระสุนไว้ เดี๋ยวรอ คือตอนนี้ผมเรียนปืนแล้วล่ะ แต่ก็เดี๋ยวรอ ให้ได้สปริงก่อนแล้วก็เดี๋ยวครับ ปืนแจกทุกๆคนเลยนะครับ ให้เขามีปืนไว้ในการป้องกันตัวนะฮะ เดี๋ยวรอให้เขาจัดบ้านก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าไอ้พวกที่มันมายิงเราอ่ะ มันไปหรือยังนะครับ แล้วข้อเสียของการที่มีแคนก็คือถ้าหากว่าเพื่อนที่ไม่ได้อยู่ในตี้แต่ว่าอยู่ในแคนเดียวกันอ่ะ ถ้าเขาเดินอ่ะ มันจะขึ้นรอยเท้าด้วย แล้วตอนนี้เราอาจจะแยกไม่ออกนะครับว่า มันเป็นรอยเท้าของเราหรือว่ารอยเท้าของเพื่อนหรือว่ารอยเท้าของคนอื่นอะไรประมาณนี้ครับ โอเค ดูเขาทำงานกันแล้วกันนะครับ ครับแล้วตอนนี้น้องนายก็ไปนอนแล้วนะครับ เพราะว่าน้องนายต้องมีเรียนพรุ่งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาน้องนายออกก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาเพื่อนอีกคนนึงเข้ามานะครับ แล้วเวลาที่มีใครมาเราจะได้รู้นะครับ ว่าไม่ใช่คนในตี้เรานะฮะ จะได้มีรอยเท้าขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวรับอีกคนนึงแล้วกัน เชิญร่วมทีม โอเค เวลาที่เขาเดินเราจะได้ มองเห็น เวลาที่มีคนมาเราจะได้มองเห็นรอยเท้านะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นชั้น2นะครับ ขึ้นยังไง <laughs> กระโดดขึ้นไม่ค่อยเป็นนะครับ ขาดสปริง อันนึง ขาดสปริงอันนึงจะคาปืนได้อีกกระบอกนะฮะ เขากำลังเผาแร่โอ้ ผมไล่ดูสปริงก่อนนะครับ เผื่อว่ามีสปริงแล้วจะ คาปืนให้เขาใช้กันนะครับ เผื่อว่ามีคนมานะฮะ เฮ้ย มีสปริงอยู่นี่นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะนอนก่อนนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ นอนได้ยังไง เราจะคาปืน โอเค เดี๋ยวคาปืนก่อนนะครับ จะต้องหาเหล็กไฮ บิวอยู่ไหน ต้องหาเหล็กไฮก่อน มีเหล็กไฮไหมเนี่ย อ๋อ ในนี้มีเหล็กไฮอยู่นะครับ เหมือนมีรอยเท้ามาแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าพวกไหนนะ เดี๋ยวคาปืนไว้ก่อนละกัน นั่นไงพวกมันจริงๆด้วย ใช้ปืนกึ่งมาเลยอะ แต่ดูเหมือนมันจะยิงแรงมากเลยนะฮะ โอเค นี่มีเหล็กไฮอยู่ โอเค เดี๋ยวไปคาปืนก่อน ตอนนี้บ้านเราก็ยังไม่เสร็จดีนะครับ ไม่รู้ โอ้โห เหมือนมันยิงต่อเนื่องเลยอะ โอเค เดี๋ยวรีบคาปืนก่อนนะครับ เพื่อจะได้เอาไปใช้นะฮะ โอเค น้องๆก็ยังโดนยิงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เดี๋ยวโยนปืนทิ้งไว้ให้เขาก่อน เพื่อจะได้เอาไปใช้นะฮะ โอ้โห มันเลทเลยอ่ะ มันเจาะเลยนะครับเนี่ย กำแล้ว มันไม่ได้มาเล่นๆแล้วล่ะอย่างนี้ เฮ้ย งานใหญ่แล้วครับทีนี้ กำเลย เราจะอุดยังไงเนี่ย อาจจะต้องออกไปอุดด้านหน้านะครับ โอ้โห โอ้ย ยิงไม่โดนนะฮะ ตายเลย โอ้โห จะออกไปอุดรูยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะรีบออกกระโดดออกไปทางหน้าแล้วก็ไปปิดรูเอานะฮะ ดูดิมันดูดของในตู้เราแล้ว มันขโมยของในตู้เราไปแล้ว ในกล่องเราไปแล้วนะฮะ เนี่ยมันปิดตรงนี้ไม่ได้อะ มันต้องออกไปข้างนอกนะฮะ กำละ บอกไว้ก่อนนะฮะ ไม่ได้ อาจจะต้องออกไปข้างนอกนะครับ โอเค ตรงนี้ก็วางปิดไม่ได้ด้วย เอาหลบก่อนแล้วกัน จะได้ตั้งบล็อกตรงนี้ได้ จะหยิบกล่องก็หยิบไปโดนเตียง <laughs> นอนอีกกำ โอ้ย หัวจะปวด โอเค เพื่อนโดนยิงรัวๆเลยนะฮะ เอากล้องหลบก่อนนะครับ เผื่อว่าจะกระโดดออกจากทางนี้ได้ มา โอ้ย ทีเดียวตายเลย ปืนอย่างแรงเลยนะครับ โอ้โห ปืนแรงจริง
Don't hit me. I'm on your side.
อุดรู เอ้า โอเค ปิดรูแล้ว โอ้ ปืนแรงจริงนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้เจอศึกหนักแล้วนะครับ ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะครับ โดนเล่นงานซะแล้วนะครับ ตีผม ตาย ปืนมันแรงจริงนะฮะ ไม่รู้ว่าจะกันได้สักนานสักแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเอาไม้เอาก่อนนะครับ อาจจะต้องเอาไป สร้างใหม่นะฮะ อาจจะต้องเอาไปทำบ้าน เอานอนอีกแล้ว เฮ้ย เตียง มันก็ยังเลทไม่พักเลยนะครับ แต่อีกแล้ว โอ้ย เนาะ วางก็ไม่ได้นะครับ ผมว่าเอาตู้เย็นหลบก่อนดีกว่า แล้วก็สร้างบล็อกตรงนี้ดีกว่านะฮะ ไม่มีเหล็กอีก คือบ้านเรายังไม่ทันอัพอะไรเลยนะครับ ก็คือเพิ่งขึ้นบ้านมานะครับ ยังไม่ทันได้อัพหินแบบเต็มๆเลยอ่ะ เฮ้ย โอเค น่าจะตั้งไม่ได้นะ น่าจะต้องอาจจะต้องออกไปตั้งข้างนอกนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองเอากล่องหลบก่อนนะฮะ เปิดประตูหน่อย ฟุตรอ วางได้ไหมเนี่ย โอเค มันจะวางได้ เฮ้ย โอ้โห งานใหญ่แล้ว มันน่าจะวางบิวแล้วนะครับ โอ้โห จบเลย วางบิวคือเราปิดรูไม่ได้แล้ว เรียบร้อย เหมือนมันเอา มันดักบิวดักไว้แล้วนะครับ กำเลยเราสร้างอะไรไม่ได้ตอนนี้ อ๋อ ได้รอบนอกหน่อยฮะ ตรงนี้สร้างไม่ได้แล้ว เรียบร้อย โอ้โห งานหยาบเลยทีนี้ แล้วเราไม่รู้เนี่ย มันวางบิวอยู่แล้วอะ ไม่รู้ว่ามันมีระเบิดเยอะแค่ไหนนะครับ จบเลย จะรอดไหมเนี่ย เราอุดบ้านไม่ได้ด้วย ยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ โอ้ย โดนเล่นงานซะแล้ว น้องโดนกดรัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปวางหลบไปข้างบนก่อนนะฮะ เอาตู้เย็นหลบก่อน ไม่งั้นปิดรูไม่ได้อีก ตรงนี้น่าจะตั้งได้อยู่นะครับ อ้าว ไม้ โอเค โอเค อัพหินเลย อย่างน้อยก็น่าจะบล็อกได้อยู่นิดนึงนะครับ โอ้โห ด้านบนก็เป็นรู กำ <laughs> ขึ้นมา ด้านบนก็เป็นรูอีกนะ ตายอีกแล้ว คือทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่ามันติดบิวอยู่แล้วอุดก็ไม่ได้ด้วย โอ้โห ดูมันยิงรัวๆเลยอะ แล้วเราไม่มีปืนอะไรไปสู้เลย มีแค่กลเบา ลูกกระสุนยังไม่ทันได้คราฟเลยนะครับ ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยอะ อือหือ ระเบิดไม่พักเลยอะ เหมือนตอนนี้มันดักบิวทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ โอ้โห โดนกดยับเลยนะครับตอนนี้ ไม่มีอะไรไปต่อกรเลยอ่ะ โอ้โห มีลูกซองด้วย ของเล่นมันเยอะจริงๆนะครับ เหมือนว่ามันน่าจะใกล้ทำลายบิวเราแล้วล่ะ <laughs> โอ้ยไม้ไม่มีสร้างบิวด้วยกำ โอ้กดเราสนุกเลยนะครับไอ้พวกนี้ เรียบร้อยเสียบิวแล้ว จบเลย บ้านเราจบเลยอย่างนี้ ทำอะไรไม่ได้ครับเสียบิวแล้ว โอ้ยไม่ไหวจริงๆครับ เพราะว่าเหมือนว่าเราอะลงตามเขามาแล้วครับ แล้วเหมือนว่าของเขาเริ่มฟูลแล้วนะฮะ มีปืนเริ่มมีปืนใช้กันแล้วอ่ะ แล้วเหมือนว่าเรามาตามเขาอยู่นะครับ คือแบบสู้ลำบากนะครับ ก็ถือว่ายังดีนะครับ เพราะว่าบางทีเราลงเซิร์ฟใหม่เนี่ยวันแรกๆเนี่ยจะเจอพวกโปรเยอะนะครับ อันนี้ถ้าไม่โปรก็ถือว่าโอเคนะครับ <laughs> ไม่ต้องหนีครับ โดนอย่างเดียว โดนกดยับยับ เฮ้ย หนักจริงครับ มันเริ่มพังบ้านแล้วแหละ โอเคครับ ไม่ไหวจริงๆ <laughs> เจอหนักจริงๆครับ เพราะว่าเราค่อนข้างจะตามหลังเขาด้วยนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟโซนที่ไม่ใช่ global แล้วอะเหมือนว่ามันเป็นเซิร์ฟที่ ไม่ใช่เด็กใหม่แล้วอะมันก็เลยเหมือนอาจจะเจอหนักนิดนึงนะครับ แล้วเหมือนว่าเรามาลงช้าก็ยิ่งเสียเปรียบไปใหญ่นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับว่าพวกผมจะไปลงเซิร์ฟไหนยังไง และถ้าเพื่อนๆสนใจจะอยู่ clan เดียวกันก็สามารถขอมาได้ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อมาด้วยนะครับ แต่ถ้า clan เต็มต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับผม